หลังจากที่เรารายงานตัวเลขยอดขายของรถยนต์ในไทย เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นที่ทราบกันว่าในกลุ่มปิกอัพหนึ่งตัน และรถยนต์ พี พี วี สองเจ้าตลาดที่มียอดขายสูงสุด คงหนีไม่พ้น Isuzu และ Toyota และเป็นเรื่องยากหากใครจะเข้ามาแทรกแซงสองค่ายนี้ได้ เว้นแต่ทั้งคู่จะฟาดฟันกันเอง แต่สำหรับเพื่อนบ้านอย่างตลาดเวียดนาม ความนิยมกลับไม่ได้ตกอยู่กับสองค่ายนี้ การขายรถยนต์ใหม่ในเวียดนาม เดือนกรกฎาคมลดลง สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว กับตัวเลข สองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คัน แบรนด์ที่มีการขายสูงสุดอันดับหนึ่งได้แก่เกียร์ ตามมาด้วยฮุนไดและโตโยต้า รถยนต์กลุ่มกระบะหนึ่งตัน รุ่นที่มีความนิยมสูงสุดตลอดกาล ยังคงเป็น Ford Ranger เดือนดังกล่าวขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน มีส่วนแบ่งตลาดมากถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โมเดลขายดีอันดับสองคือ Mitsubishi Triton สองร้อยสามสิบสอง คัน ส่วนแบ่งคิดเป็น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม Mazda บี ที ห้าสิบ จำนวน หกสิบห้า คัน ตามมาด้วยฝาแฝด Isuzu D-Max สี่สิบ คัน สุดท้ายกับ Toyota Hilux จำนวน สิบ คัน จริงๆแล้วเมื่อก่อนกระบะ Toyota มีตัวเลขที่ดีกว่านี้ แต่มีการยุติการขายไปหนึ่งปีเต็ม และเดือนมีนาคมที่ผ่านมากลับมาทำตลาดในเวียดนามอีกครั้ง แต่จะขายเพียงรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับ อาจเป็นสาเหตุที่ตัวเลขการขายน้อยสุดในตลาด ส่วนยอดสะสมตลอดทั้งปี เดือนมกราคมถึงกรกฎาคม Ford Ranger แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน อันดับสอง Mitsubishi Triton หนึ่งพันสองร้อยสาม คัน อันดับสาม Mazda บี ที ห้าสิบ ห้าร้อยสามสิบห้า คัน อันดับสี่ Isuzu D-Max สามร้อยสี่สิบสาม คัน และ Toyota Hilux เจ็ดสิบสอง คัน นอกจาก Ford จะครองตลาดปิกอัพในเวียดนามแล้ว รถยนต์ เอส ยู วี พื้นฐานจากกระบะ Ford นำโด่งเบอร์หนึ่งเช่นกันนะครับ กับเจ้า Ford Everest แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คัน ตามมาด้วย Toyota Fortuner สามร้อยแปดสิบสี่ คัน อันดับสามคือ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คัน และอันดับสี่ Isuzu Mu-X จำนวน สิบเจ็ด คัน ส่วนยอดสะสมตลอดทั้งปี อันดับหนึ่ง Ford Everest ห้าพันสองร้อยหกสิบสอง คัน อันดับสอง Toyota Fortuner สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัน อันดับสาม Mitsubishi Pajero Sport ห้าร้อยหกสิบสอง คัน และอันดับสี่ Isuzu Mu-X จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คัน ส่วนยอดขาย สิบ อันดับแรกของรถยนต์ขายดีที่สุดในเวียดนามมีดังนี้